มา
ไปสามคนแรงให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เอากูกดยังไงวะเนี่ยเอาโอเคเอาใหม่ไอ้เหี้ยใส่ชุดนี้แล้วมันวิ่งเร็วว่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะวิ่งเร็ววะ
มอสถ้ากูแบบจะจีบมึงนี่ผิดไหม
ไม่รู้
มึงอย่าด่ากันนะ
คายถ้ากูจะจีบมึงนี่ผิดไหม
อืม
ถ้ากูจะจีบมึงนี่ผิดไหม
มึงเอาอะไรคิดเหี้ย มึงเอาอะไรคิดเนี่ย
แบบชายรักชายอะไรเงี้ย
ชายรักชายคือยอดชาย มาตาแรกแบบลงแล้วตายก่อนลงเลยเนี่ยตรงนี้เลย โคตรรีบไอ้เหี้ย มีปืนมีจับมีจับอะไรก็บอกกันหน่อยเหี้ย อักเกิน
ไม่มีเลยว่ะเพื่อน
อยากเอาไว้โชว์เทปคนเดียวเขาว่า มันก็เลยเป็นกองอ่ะ
คายมึงลองแบบแรปสดดิแรปสดดิ
แล้วไงวะ
แรปแบบแรปแรปไปเรื่อย
ผมก็รับเป็นนะ ผมเป็นคนใจเย็น เลือดผมไม่ชอบกระเซ็น
ๆอืม
เพราะผมเลือด ไอ้เหี้ยเอ้ยใครจะแรปเป็นวะ แบบมันต้องแบบรอแบบอารมณ์มากัน
มึงไม่ได้เจอกูมึงคิดถึงกูไหม
ไม่ คำตอบที่ดีที่สุด
อืม ชัดไหม
เพื่อนแท้
เพื่อนแท้จริง
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
เฮ้ย มันเห็นกู
เอ้ย ใจเย็นใจเย็นนั่นไง
ไอ้เหี้ยมอสกู มอสไม่นะ
อยู่ที่ก็ล่วง เอ้ามันอยู่ไกลๆแท้ๆทำไม ไอ้ใครอยู่ไหนมึงเห็นไหม
ใต้ตีนกู นั่นไง
ไอ้พลกำลังไปละไอ้พลกำลังมาละ
มันตึง โจตึงกว่าพล อ๋อยิงกู เฮ้ย พลนี่ทำไมยิงกูพลมันมาแล้ว
ตายแน่
มันสาม
โอ้
เหี้ยเล่นนาฮีเกิน
ไม่ไหวว่ะ
อะไร ปรับแต่งปุ่มก่อน
รอแป๊บ
ไอ้อยู่หน้านั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละ ขอขอ มาดูมันมาจากตัว
มาให้ผลต่อให้สอง
เอเคเจ็ดว่ะ
โอ้ย โอ้โอ้ได้แค่ลุมโอ้ซ้ำศพโอ้
ไอ้เหี้ยอะไรมึงที่ไม่ดี
ไม่ได้เท่นะไม่ได้เท่นะไม่ได้เท่นะซ้ำศพ
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรอีกโอ้ย
เออมาเยอะทำทำเท่ มาเกมที่สองของวันนะครับผมจะให้ มอสพาโดเลยเพื่อน
โอเค โดดมันตรงนี้แหละ
เฮ้ยแม่งโดดเร็วว่ะมันโดดเร็วว่ะ
เบอร์สาม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
คุณหมอครับคุณหมอครับ คุณหมอครับโอ้โหไม่ส่งเสียงไงเป็นนี้แหละ โอ้จบเลยล่วงเลยล่วงเลย น่าจะช่วยทันนะ อยู่ไหนวะ เปิดไมค์ดิ นั่นไง
มันมีแบเรีย
เฮ้ยเพื่อนแม่งมาอีก
มาเลยบอ
เอาดิให้ผลมันจะเป็นแบบ เอ้า โอ้ ไม่ไหวว่า มาเยอะเกิน ตึงเกินว่ะตึงเกินว่ะ
ฤดูฝนเนี่ยมันก็ตกบ่อยอยู่แล้วเพื่อน
ขอเพลงฤดูร้อนดิขอเพลงฤดูร้อนดิ
อ่ะ
ขอเพลง
มันมีด้วยเหรอ ฤดูร้อนอ่ะ
โอเค แค่นี้ไม่ได้
เป็นไรวะเพื่อนมัน
เดี๋ยวไปลานสเก็ตว่าลานสเก็ตอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยอยู่คนละทาง
กีฬาสกีหรือเปล่า
เออลานสเก็ตก็เหี้ยละมา
อะไรของมึง
สี่คนกูจะงัดให้หมดอะกับไอ้พลมันบ้าคลั่งอะ
กูหนีอะไรอ่ะ ไปก่อนนะเพื่อน
กูว่าเรากูว่าเราไหววะ กูมาแล้วเนี่ยกูมาบนป้อมแล้ว
เห็นศัตรูไหม
เฮ้ยมันอยู่จริง
ตุ้ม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 
โอ้มันล่วงมันล่วง เป็นไงล่ะ
ร้อย
แคมป้อมต้องเจอแก๊งป้อมต้องเจอ
ไปรถเอลดีเฮ้ยมึงอย่าบังดิกูจะเก็บของไอ้เหี้ย
มารับกูก่อน
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเกิน
ฮะ
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเกิน
มารับของ
ร้อยอะไรมึง
ไม่มีอะไรเลยวะ มันก็จนเราก็จน
ให้มันนั่งอยู่โล่งๆเลยวะ
มันก็ยิงดิ
ว้าวสกิดว่ะ
เฮ้ยเจอละขึ้นไปข้างบน
มันแตกว่ะ
ซ้ำซ้ำซ้ำ หาเพื่อนไม่เจอ
ร่องสองว่ะ
ฮะอยู่โซนไหนกันนี่
ก็อยู่นี่ ข้างหลังมันยิงกูว่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันขึ้นไปไอ้นั่นว่ะ มันเข้าไปชิดกว่าเพื่อน
กูมาละเฮ้ยกูเจอละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เจ็บหนักเจ็บหนักกูตอดกูตอดมันให้กูตอดมันให้ กูยิงให้มันสับสนกูยิงให้มันสับสน
เรียบร้อย มันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
สวย
ละเมอ
ตอนนี้เราเราเข้าวงได้แล้ว
เรายึด
ว่า
กำแพงบอริเซ่ได้ละ
เออ บนบ้านนะ
ไม่มันเหมือนลูกกระสุนผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า
ไอ้กูโดนรัวเลยว่ะเพื่อนเอามานี่เอามานี่
เอ้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบคนชุบคน ไอ้เหี้ยเล่นหนึ่งไอ้เหี้ยเล่นละหนึ่งเล่นละหนึ่งไอ้เหี้ย
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว เชียมอสไม่เอาว่ะมันมันทันการไว้นี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเกาะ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 หมดเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยพี่มอสกูเอาเรื่อง
ไกลขนาดไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ จากทิศ เอ็น อี หลังต้นไม้
ยังมีฝั่งไหนวะ
เนื้อโผล่อยู่วิ่งเข้ามาในบ้านละวิ่งเข้าจะวิ่งเข้าบ้าน ล่วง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  แค่ดาวแค่ดาว ต้องรีบซ้ำมันให้ได้
เพราะว่ามีอีกตัว
อุ้ย ข้างบนเขา
มองไม่เห็นเลยว่ะ เธอไปไกลฉันไม่อยากเจอ เสียวหลังเข้าอ่ะ
กูหา กูหามุมซ้ำมันไม่ได้วะ
มันมีอันนั้นเส้นบังอยู่
มันครับ โอเค
มันมีรั้วบังอยู่
ข้างบนเขาสูงมีนะ
โอ้ยลงไปได้ เฮ้ยมันอยู่บนถนนมันมีรั้วบังอยู่
จริงเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวมันก็ลงมาเฮ้ยวงเข้าวงไหมเรา เฮ้ยมีคนวิ่งมาโล่งเลย เจ็ด ทิศหลังหลังก้อนหิน มันโดนฝั่งบนบนนั้นยิงละ กูอ้อมดีกว่าเข้าบ้านนี้ดีกว่า อุ๊ย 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 ใครยิงอะไรกัน กูอ้อมขวามาแล้วเพื่อน
ข้างบนวะ
เดี๋ยวกูเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกู
ล่วงสอง
เพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟ
กูเก็บให้ละกูเก็บกูกูเคลียร์แถวนี้ให้ละแต่ข้างบนสูงยังไม่เคลียร์
กูกำลังเล็งมึงเนี่ยเล็งนานไปเลย
มันกระโดดลงหน้าต่างเลยนะมอส ไอ้เพื่อนโอ้ ข้างหน้ามีอะมีอะข้างหน้าโอ้มีอะมี
ตายหมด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 ข้างบนตายหมด ตายหมดละแถวนี้แถวนี้ตายหมดละแถวนี้เคลียร์
โอ้ยเหี้ยหมอ
เออ
หลังไอ้บอลข้างหน้านี่
เคลียร์ละเคลียร์ละ อุ้ย ข้างบนสูงยังยังยังเหลืออีกตีใหม่ตีใหม่ตีสุดท้ายแล้ว
เหี้ยเจ็บจัด ยิงคนพ่อคนแม่เจ็บไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ยอุ้มน้องกูสอนมาละ
ตั้งไอวอลให้กูได้ไหมใคร กูไม่มีไอวอลแล้วว่ะ
ได้ได้เพื่อน
ตั้งมาระยะไกลเลย
รอ รอ
โอ้เชี่ยมันอยู่ในวงว่ะเฮ้ยวิ่งเข้าต้นไม้เลยแหละกู อุ้ยโอ้โหหัวบินว่ะ เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน
ใส่ไปไกลได้ไหมฉันไม่อยากเจอ
โอ้โหไม่มียาสวยสวยสวยขอบคุณมากเพื่อน
ใส่ไปไกลได้ไหมฉันไม่อยากเจอ
คายคายคายจะล่วงนะคายระวัง โอ้มุมมันได้เปรียบเกินว่ะ วงไปหามันอีก
ใส่ไปไกลได้ไหมฉันไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอ
กำลังตามกำลังตาม
โอเคเพื่อน
อุ้ยโอ้โหอยู่ข้างบนสูงอีก ข้างบนโขดหินยังมี ล่วงล่วงล่วงเหลือข้างบนโขดหินใครข้างบนโขดหินสูงเลย
วิ่งวิ่งมาล่างวิ่งมาล่างวิ่งมาล่าง
โอเคโอเค มอดมอดระวังนะ
โอเคโอเค
นี่ไง ลงมาเนี่ย
เฮ้ย เจ็ดโด เฮ้ย ไม่อยากเล่นว่ะแบบถ้าเล่นเอาจริงมันจะได้ที่หนึ่งเป็นธรรมดาเนาะ อืม
มันกระโดดลงมาสิ มาสูงไอ้เหี้ยแล้วมันเจ็บอ่ะเพื่อน
<laughs>
แล้วมันโดนกูสะกิดแล้วมันตายอ่ะ